ครับกราบสวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลวันนี้ ลุงลงให้นะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้อง ครับฝาก ไว้ รู้ไว้ใช่ว่านะครับวันนี้ ก็ มาพูดมาไลฟ์กันที่บ้าน เลขที่แปดสิบห้าหมู่สิบนะครับ บ้านลุงของเก่านะครับ อีกหนึ่งหลัง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับแนวทางวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับ วันที่สิบเจ็ด พย พยหกสามนะครับฮานอย นะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับแนวทางแบ่งปันเช่นเคย เมื่อวานนี้ก็มีใครได้ก็ขออนุโมทนานะครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่ได้ไปนะครับพี่น้อง เข้านะครับ ก็ฮานอยก็พลาดไป ลาวพลาดหวยรัฐบาลก็พลาดนะครับ ผิดแต้มนะครับ เป็นที่ว่า แล้วแต่ดวงนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย สำหรับแนวทางก็คือแนวทางนะครับสูตรก็คือสูตร ไม่มีใครล่วงล่วงรู้ได้นะครับว่าจะออกตัวไหนอย่างไรนะครับสำหรับฮานอยวันนี้ ก็เช่นกันนะครับฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับเพิ่งจะได้ลงนะครับ ก็ เป็นรอบบ่ายกันแล้วกันนะครับพี่น้อง <coughs> ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามตัววิ่งตัวรูดนะครับ ผ่านไป สิ่งที่เรื่องที่ผ่านไปก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มา เล่ากันใหม่นะครับ สูตรเก่าดั้งเดิม นะครับสำหรับฮานอยวันนี้ ตัววิ่งตัวรูดนะครับสำหรับสามตัวแตกหรือไม่นะครับสองตัวแตกบนล่างนะครับ ฝากแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ แต่ละคลิปของลุงนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน สูตรก็คือสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดพี่น้อง ก็รู้ไว้ใช่ว่านะครับ ใส่บ่าแบกหามสามตัวแตกวันนี้ตัวเลขที่น่าจะเป็น สามนะครับ ก็มีสาม ก็มี หนึ่งนะครับ วันนี้ แตกหรือไม่นะครับสามหนึ่งสี่นะครับ สามตัวแตกนะครับพี่น้อง แล้วก็มี สี่หกเจ็ดนะครับ สี่หกเจ็ด สูตรนะครับพี่น้องก็คือสูตร โปรดชีวิตเจริญญาณกัน <coughs> ในการรับชมพี่น้อง ก็มีสา มีหก นะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับหกหนึ่งเจ็ดนะครับ ฝากไว้นะครับแนวทาง สามตัวแตกพี่น้อง เอาแนวทางวันนี้นะครับ แบ่งปันเช่นเคย ก็เด็ดเน้นให้นะครับสำหรับแนวทาง เราก็มา ตามสูตรกันต่อนะครับ <coughs> ลงทำให้ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแชร์วนไป สำหรับวันนี้ตัวเลขที่น่าจะเป็น เรามาจอตัวรูดกันก่อนเจ็ดนะครับ รูดเจ็ดวิ่งเจ็ดนะครับ รูดเจ็ดวิ่งเจ็ด นะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีเจ็ดมีหก ตัวรูดนะครับ เจ็ดมีหก วันนี้ เก้าน่าจะมานะครับ วี พี ตัวเด็ดเน้นให้นะครับฟันธง <coughs> แนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับ ฝากพี่น้องไว้ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้น ใช้วิจารณญาณกัน นะครับพี่น้องสองตัวแตกน่าจะเป็นที่ หกเจ็ดนะครับ หกเจ็ด มีหกเจ็ด หกเจ็ดเก้า เจ็ดนะครับ สูตรนะครับพี่น้องก็คือสูตร <coughs> ก็เจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ดรูดเจ็ดเลยนะครับพี่น้องฝากกันไว้แนวทางแบ่งปัน วันนี้วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะครับ แตกหรือไม่นะครับใช้ดุลพินิจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง <coughs> สองตัวแตกสามตัวแตกหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้แนวทางแบ่งปันลุงลงให้นะครับสรุปฟันธง ที่ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ จอเด็ดเน้นให้นะครับพี่น้อง บนล่างนะครับสลับกับตัว เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปัน สามตัวแตก <coughs> หนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หก หกสี่ ห้าคู่นะครับ <coughs> ไปกับสิบตัวสิบคู่ บนล่างยี่สิบคู่นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยแนวทางแบ่งปันวันนี้ สรุปฟันธงสามน้อยนะครับพี่น้อง อ่าเสร็จสิ้นนะครับ ทางแบ่งปันท้ายคลิปนะครับเช่นเคยนะครับ ลงลงให้แนวทางนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องเข้าหรือไม่วันนี้ ขอบคุณผู้ติดตามนะครับโปรดวิจารณญาณ สามน้อยนะครับแนวทางแบ่งปัน เช่นเคยนะครับ แนวทางก็คือแนวทางนะครับ อ่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับท้ายคลิปนะครับแบ่งปันพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ละคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวลุงจะลงให้นะครับผู้ที่คอมเมนต์ขอมานะครับ จะเอาลาวนะครับเมื่อวานนี้ก็ลาวออกไทยไทยออกลาว ไทยออกออมสินนะครับ ก็หวยลาวก็มาออกหวยไทยนะครับ แต่ หวยไทยก็ออกหวยลาวนะครับ ที่ลุงลงให้แนวทางแบ่งปันพี่น้อง <coughs> ชีวิตเจริญญาณกันในการรับชมนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็น ก็คงจะประมาณหนึ่งนะครับ ไม่มากมายหลายตัวนะครับพี่น้อง ก็ หาซื้อกันเองนะครับไม่ปักหมุดแต่ฟันธงให้นะครับ แนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยก็มาติดตาม เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะลงให้นะครับ ฮานอยแล้วหวยลาววันพรุ่งนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ตัวเลข ก็ที่ได้มานะครับจดใหม่ได้นะครับจดไม่ทัน สามหนึ่งสี่ แตกหรือไม่นะครับสามหนึ่งสี่ สี่หกเจ็ดนะครับ พี่น้องนะครับ หกหนึ่งเจ็ดนะครับ สี่หกเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด สามตัวแตกครับพี่น้องฝากกันไว้แนวทางแบ่งปันเช่นเคย นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ก็มาติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับ <coughs> ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับผู้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กัน แชร์วนไปนะครับพี่น้อง สามตัวน่าจะแตกสำหรับวันนี้ฝาก เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง จอท้ายคลิปนะครับลุงลงให้ ตัวเลขที่มีประมาณนี้นะครับ ฝากกันไว้นะครับแนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง ลุงลงให้วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ